ครับต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนชื่อไฟล์ของมอดภาพนะครับจะเป็นชื่อ Cpu นะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนไม่เป็นนะครับ ก็ใครที่เปลี่ยนเป็นก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับคลิปนี้นะ ครับผมก็เมื่อเราได้มอดภาพที่เราต้องการที่จะลงนะครับ เรากดแตกไฟล์ไปเลยนะครับผม อันนี้คือสำหรับใครที่ลงมอดภาพแล้วมันมันเด้งนะ มันเด้งแล้วมันหลุดนะมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าเกมเอ้ยมันไม่เข้าให้มันมันไม่เข้าไปในตัวเกมให้เราได้เล่นนะ คือมันมันลงแล้วมันหลุดอ่ะนะครับ จะมาสอนกันเลย เราก็รอให้มันดาวน์โหลดไฟล์อะไรของมันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ เมื่อมันดาวน์โหลด เอ้ยไม่ไม่ใช่ดาวน์โหลดดิ เมื่อมันแตกไฟล์ของมันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดเข้าไปเลยนะครับ ในไฟล์นะ นี่ คอม Rockstar ไฟล์นะครับ นี่ไอ้พวกเอ่อเนี่ยพวกเนี้ยเราไม่ต้องเราไม่ต้องมาสนใจมันนะครับ ให้เรามาสนใจเจ้าตัวสนใจ <laughs> ให้เรามาสนใจเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ G E X D B เนี่ยนะครับ กดเข้าไป นี่แล้วมันจะมีไอ้พวกนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วให้เรากดนะครับ นี่จะมีอยู่ประมาณสามตัวมั้ง ตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ ที เอ็กซ์ ดี หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูดูกันเอง ก็นี่ เจ้า Cpu นะครับ มันก็จะมาอยู่เนี่ยสามตัวบนนี่แหละนะครับ นี่ นี่อันนี้นี่อันนี้คือ จี ที เอ สาม นะ แล้วก็จะมี ที เอ็กซ์ ดี นี่เห็นไหม นี่พวกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะ อ่าใช่ โอเคครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ คือให้เรากดค้างนะครับ ดินสอนะครับ นี่ แล้วเราก็ เอ่อ เขียนตัวย่อของ Cpu ลงไปนะครับ นี่ครับผมเป็นตัวนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อพวกชื่อของ Cpu ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใต้ล่างคลิปนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ทุกอันเลยนะครับ อย่าให้มันเป็นเป็นชื่อแบบ rename หรือชื่อไม่ตรง Cpu ของเรานะ แล้วก็ถ้าถามว่าแล้วเราจะดู Cpu ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อเจ้าแอปดู Cpu ให้ด้วยแล้วกันนะ เพื่อมันได้ง่ายต่อท่านผู้ชมนะครับ นี่ โอเค เมื่อเราเสร็จเจ้าของ เอ้ย เจ้าไอ้ จี ที เอ สาม แล้วเราก็ไปดูตัวนี้ต่อนะครับ นี่ อ่าเราก็เปลี่ยนให้หมดทุกอันเลยครับ ไม่ต้องให้มันเหลือไว้นะครับพวกนี้ คือไอ้การที่เราลงเกมไปเด้งก็มันมาจากสาเหตุนี้ด้วยนะ แล้วก็ถ้าแก้แล้วถ้ามันลงแล้วเด้งอีกก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วนะ เออ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เหลือเช็คดีนะ นี่ กดค้างครับ แล้วก็ rename โอเค อ่ะโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ Cpu เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ตัวอื่นก็น่าจะไม่มีนะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะไม่มีตัวอื่นนะ อืม น่าจะนะ หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีหรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้นะ เออ ก็ตัวเกมที่ผมแจกก็จะมีอยู่สามตัวนี้ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ให้เรา เอ่อ เมื่อเราทำการเปลี่ยนชื่อ Cpu เสร็จแล้วให้เรา ลงได้เลยนะครับ คือ copy ไปลงในไฟล์ได้เลยนะครับ ไฟล์ ไฟล์ตัวเกมอะนะครับ เราจะคัดหรือ copy ก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะ แต่สำหรับผมให้แนะนำเป็น copy ดีกว่านะครับ เผื่อมันลงแล้วมัน มัน มันยังไงล่ะ มัน มัน มันเด้งอีกอะนะ เราก็สามารถแก้ได้อีกนะครับ เรากดไออันนี้นะ แล้วก็ Android นะครับ Data แล้วก็วางเลยนะครับ คือผมวางได้ผมก็ขี้เกียจวางเลยอีกนะครับ คือไม่อยากให้มันลงทับนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ ลง เจ้ามอดภาพแล้วมัน มันเด้งนะครับ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนชื่อ Cpu นะครับ สำหรับใครทำไม่เป็นก็น่าจะทำเป็นได้แหละนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม ก็ไม่ ไม่ได้มาทำอะไร ก็แค่เปลี่ยน แค่มาสอนเปลี่ยนชื่อ Cpu ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คือสอน จะพูดอะไรให้มันมากมายวะ เออ โอเคครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ